สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอ่ะวันนี้เรามาส่องพระกันนะครับ วันนี้ก็มาเช็คพระแล้วครับท่านผู้ชมก่อนจะส่งให้ลูกค้านะ ผมก็ได้พระมาชุดหนึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนี่นี่รุ่นนี้ พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ ครบรอบ แปดสิบ ปีเขตบางกอกน้อยพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม ยี่สิบสองมิถุนายนสองห้าสามแปด ที่ผมนำรุ่นนี้มาก็เพราะว่ารุ่นนี้นี่เขาเรียกว่าจะเป็นปฐมบทนะครับ ของพระองค์ครูนะครับ ที่จะต่อยอด ไปได้อีกหลายรุ่นเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ดีนอกดีในนะครับ พิธียิ่งใหญ่นะท่านผู้ชมแล้วก็มีการปลุกเสกที่วัดระฆัง เห็นไหมครับท่านท่านผู้ชมเอาว่าปลุกเสกที่วัดระฆังนี่ขลังทุกรุ่นนะท่านผู้ชมนะที่สำคัญมวลสารนี่ เอาว่าแบบฉบับต้นฉบับเลยนะครับแบบฉบับของสายวัดระฆังโฆสิตารามเลยนะท่านผู้ชมนะ นะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จยุคหลังนะท่านผู้ชมยุคหลังนะครับ ก็ถ้าเราอยากจะศึกษา พระก็ผมส่วนใหญ่ก็สไตล์ผมนะอันนี้ก็ ไม่ได้ว่าเป็น สไตล์มาตรฐานนะครับแต่ว่าสไตล์ของผมนี่ก็คือจะต้อง ศึกษานะครับ ตามแบบฉบับ คือทุนเรามันไม่เยอะนะท่านผู้ชมพูดกันตรงๆนะต้องค่อยๆขยับนะท่านผู้ชม แบบนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ครูอย่างดีเลยได้มามีทั้งหมดนี่เห็นไหมครับห้า ห้าองค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูพระกันนะครับห้าองค์นะอันนี้ผมแกะมาดูนะท่านผู้ชมก่อนจะส่งให้ลูกค้าเช็คความเรียบร้อยนะครับ ไม่ไม่แทบจะไม่มีใครเคยแกะแหละเพราะว่า พระแน่นมากเอามาดูองค์แรกนะท่านผู้ชมนะ ผมจะส่องให้ดูด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับอารมณ์เดียวกับสมเด็จพระระฆังนะครับรุ่นร้อยยี่สิบสองปีเลยนะครับอารมณ์เดียวกันเลยครับเนื้อหามวลสารเหมือนกันเด๊ะเลยครับ ผมคิดว่าเป็นนะครับ อ่าเขาเรียกว่า ปั๊มนะครับน่าจะเป็นโรงงานเดียวกันนะท่านผู้ชมนะนะครับเพราะว่าเนื้อหามวลสารนี่แบบฉบับนี้เลยนะครับ แบบฉบับของสายวัดระฆังเลยถ้ารุ่นนี้นี่ ได้ออกนอกกล่องเลยตัวผมเองก็ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าเป็น สไตล์พระสมเด็จซึ่งมวลสารแบบนี้สไตล์การอาจจะทำเนื้อหาแบบนี้มีเม็ดมวลสารเยอะๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์ของวัดระฆังยุคหลังๆนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นร้อยยี่สิบสองปีร้อยสิบแปดปีร้อยแปดปีซึ่งราคาขยับไปเรื่อยนะท่านผู้ชมนะครับ เพิ่มมูลค่าไปเรื่อยนะครับเพราะว่าประวัติการจัดสร้างชัดเจนแต่รุ่นนี้นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ผมบอกเมื่อกี้นะท่านผู้ชมนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับเห็นไหมครับ ปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับนี่เห็นไหมครับปีสามแปด ก็ปีไล่เลี่ยกับร้อยยี่สิบสองปีแล้วก็เนื้อหามวลสารนี่เบสิกเลย นะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีห้าองค์เลยลูกค้าผมได้ปิดแล้วนะนะครับผมจะทำการส่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นยังไงท่านผู้ชมนี่เวลาลงกล้องนี่เห็นไหมครับ จดจำเนื้อหามวลสารแบบฉบับนะครับ สไตล์มือน้อยๆค่อยๆเดินนี่ผมจะค่อยๆขยับนะท่านผู้ชมนะ นะครับผมเช่าร้อยยี่สิบสองปีประจำนะร้อยยี่สิบสองปีก็หลักร้อยต้นๆอยู่เนาะถึงกลางๆในสมัยแรงๆนี่ก็ หลักร้อยก็กลางๆอ่ะท่านผู้ชมนะช่วงนี้ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจแต่แบบนี้ก็ได้ไปเบาหวิวเลยนะนะครับ แบบนี้ก็เราไปเป็นองค์ครูได้แหละครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อหาแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่แบบฉบับของวัดระฆังเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีฉลับเล็กน้อยแบบนี้นะครับอันนี้เป็นมาตั้งแต่เดิมแล้วล่ะแต่ว่าก็ถือเป็นองค์ครูเราจะได้ดูเนื้อหาด้านในด้วยเห็นไหมครับ นี่คือมวลสารที่เขานำมาผสมไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่เราพุทธศาสนิกชนไปกราบไหว้บูชาผงธูปอย่างเงี้ยท่านผู้ชมของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับตามแบบฉบับของวัดระฆังนะครับสไตล์แบบนี้ นะครับสไตล์ของวัดระฆังเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลนี่นะครับช่วงนั้นนี่นะครับ น่าจะมีไม่กี่บริษัทนะครับหรือว่าไม่มีไม่กี่โรงงานที่ปั๊มออกมาสไตล์แบบนี้นะครับเขาก็เห็นผลงานแล้วก็ มีความเกิดความเอาไว้เนื้อเชื่อใจเขาก็นะครับ นำไปนะครับให้ปั๊มพระมานะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมมวลสารให้แล้วก็ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับสไตล์เดียวกันเลยท่านผู้ชมเป็นองค์ครูเลยนะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะ ขนาดนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับมีห้าองค์ นี่อยู่ในกล่องมีห้าองค์นะครับนี่นี่ อันนี้ก็ลักษณะเหมือนพิมพ์ใหญ่แต่ว่าองค์นี้ใหญ่กว่านิดนึงครับเห็นไหมครับ เนี่ยองค์นี้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับเรามาดูเนื้อหาผมจะส่องให้ท่านดูนะ นะครับนี่นี่นี่ นะครับถือเป็นองค์ครูได้ดีมากครับเราค่อยๆขยับจากรุ่นนี้แหละครับท่านผู้ชม รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีใกล้เคียงแต่ว่าอันนี้ก็ เป็นแบบฉบับของนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ออกจากกล่องไปงงแน่นอนครับแบบนี้นะครับนี่ผมก็งงครับถ้าออกจากกล่องไปที่ผมกล้าเช่ามาก็เพราะว่ามีกล่องมาด้วยนะครับ นี่มีกล่องมาด้วยก็จะเป็นแบบฉบับเห็นไหมครับนี่นี่เนื้อหาแบบนี้ เห็นไหมครับนี่องค์หนึ่งนะอ่าเดี๋ยวเรามาส่องระหว่างกึ่งกลางเห็นไหมครับเนื้อหาเดียวกันไหม เห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือมวลสารนะครับที่เขาผสมนะครับช่วงจัดสร้างพระช่วงสองห้าสามแปดจะเป็นแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับ นี่ครับพระรุ่นเดียวกันมวลสารต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ แบบฉบับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอัดประมาณสักสิบนาทีนะเราจะได้ส่องพระสมเด็จด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นองค์ครูเลยนะแบบนี้นะครับเอามาดูด้านหลังนะครับโอ้เหงื่อแตกพัก อัดอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับด้านหลังนี่ไม่ปั๊มอะไรเลยท่านผู้ชมดูด้านหลังครับนี่เห็นไหมครับ แบบนี้แท้อยู่แล้วท่านผู้ชมนะผมดูแท้ตั้งแต่ตอนเช่ามาแล้วก็มาแบ่งปันให้ลูกค้าผมนะครับ เอาว่าพิธีนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับที่สำคัญปลุกเสกอ่า ที่วัดระฆังท่านผู้ชมนะครับเข้มขลังอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักแหละครับเห็นไหมครับมวลสารนี่ท่านผู้ชม แคปไว้ดูได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ถ้าแบบนี้นะถ้าบางคนเขาหัวหมอหัวอะไรเนี่ยนะพวกเล่นผ้าเนี่ยเขาเชือดเฉือนกันเนี่ยที่สนามพระหรือว่าเขาวางงานกันเนี่ยเขาก็จะนำหมึกแดงนะครับหมึกแดงหมึกเมจิกหมึกอะไรก็แล้วแต่มาเลอะๆทั้งหลังนี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็นำไปเลี่ยมกรอบนะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปที่สนามไม่เห็นกล่องไม่เห็นอะไรก็เสร็จท่านผู้ชมนะ เห็นไหมครับเพราะว่า มวลสารนี่แบบนี้เป็นต้นแบบฉบับของวัดระฆังเลยก็จะใกล้เคียงกับมวลสารหนึ่งร้อยสิบแปดปีบ้างซึ่งราคาจะขยับไปอีกเกรดหนึ่งแล้วก็นะครับมวลสารนะครับก็จะใกล้เคียงหนึ่งร้อยแปดปีหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไงก็แล้วแต่พระชุดนี้ดีนอกดีในนะครับไม่ว่าจะเป็น พระหลักพระย่อยหรือว่านะครับพระราคาสูงหลักล้านหรือว่าพระราคาหลักแสนหลักหมื่นนี่หรือว่าพระราคาหลักร้อยถ้าเจตนาการจัดสร้างดีมวลสารดีและที่สำคัญปลุกเสกที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับก็ เรียกได้ว่าแบบฉบับของยุค หลังๆนี่ก็ถ้าปลุกเสกที่วัดระฆังก็นะครับเก็บได้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสองพิมพ์นะนี่ผมพูดไปก็จะหมดเวลาแล้วล่ะ อีกอีกสองพิมพ์น่าจะเป็นฐานแซมนะครับ นี่ได้ห้าองค์เลยนะพี่พี่ได้ห้าองค์เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับพิมพ์ฐานแซมนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราลองส่องดูนะครับนี่นี่นี่ อันนี้ก็จะคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็จะเป็นมวลสารเห็นไหมครับมวลสารนี่เหมือนกันเดะเลยเม็ดสีดำๆเม็ดสีส้มๆเห็นไหมครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นนะท่านผู้ชมผมอัดอยู่ใต้ต้นมะม่วงแล้วก็ที่สำคัญแดดนี่ส่องตาผมนี่แทบจะมองไม่เห็นแล้วท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ แบบนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือธรรมชาตินะธรรมชาตินะ นะครับรอยลั่นนี่คือธรรมชาติครับเป็นอยู่องค์เดียวนะครับองค์อื่นไม่เป็นนะท่านผู้ชม พิมพ์เดียวกันองค์นี้ไม่เป็นนะครับก็แล้วแต่ธรรมชาติจะรังสรรค์มาเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยลั่นนะครับนี่ก็ถือเป็นธรรมชาติของพระนะครับ ผมก็เห็นพร้อมกันกับท่านผู้ชมนี่แหละครับนี่ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะนะครับนี่ด้านหลังก็จะแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่พิมพ์ฐานแซมนะท่านผู้ชมนะบางทีบางอันก็แก่น้ำมันบางอันก็แก่ผงครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อหาหนึ่งนุ่มไหมท่านผู้ชมดูดินี่แหละครับแบบฉบับของวัดระฆังนะครับ นี่ครับการบรรยายผมอาจจะไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องกราบขออภัยนะผมไม่ได้อัดอยู่ห้องแอร์ ผมร้อนมากตอนนี้ท่านผู้ชมอัดอยู่แดดเปรี้ยงเลยตอนนี้นะครับข้างๆใต้ร่มมะม่วงนี่นะ ในเจตนาผมอยากจะให้ดูเนื้อพระนะครับเพราะว่ามวลสารรุ่นนี้ดีนอกดีในจริงๆนะพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับแล้วก็ที่สำคัญนำไปเป็นองค์ครูในการดูพระสมเด็จวัดระฆังยุคหลังๆนะครับถ้าเป็นรุ่นค่อยๆขยับไปไม่ว่าจะเป็นร้อยแปดปี ไม่ว่าจะเป็น ร้อยปีวัดระฆัง หรือว่าศูนย์เก้าบางขุนพรหมนี่ราคาวิ่งไปไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แบบนี้ก็นะครับน่าศึกษาน่านำไปใช้นะครับพุทธคุณไม่เป็นสองรองใครแน่นอนขอให้ท่านประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ พระสมเด็จนะครับ เอาว่าคุ้มครองท่านและครอบครัวแน่นอนเห็นไหมครับนี่ โอ้โหปึกปักเลยท่านผู้ชม ก็จะมีพิมพ์หนึ่งก็จะมีนี่นะครับ นี่พิมพ์สมเด็จโตนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกขึ้นหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะได้แพ็คให้พี่เขานะครับ อันนี้ผมก็ให้ส่องเลยนะครับถือว่าใครชอบภาพกับผมนี่โดยส่วนใหญ่ผมจะลงคลิปทั้งในเพจที่ผมสร้างขึ้นที่นี่แล้วก็ในช่องสีแดงนะครับในช่องสีแดงไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าช่องสีแดงก็ถือว่าเป็นองค์ดารานะครับในสองช่องเลยท่านคิดถึงองค์ไหนท่านก็เพียงแค่จับโทรศัพท์มาแล้วก็ทำการนะครับ search หาช่องของผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเข้าไปดูท่านก็จะเห็นพระนะครับแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นองค์ดาราในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับได้หลายเด้งเห็นไหมครับ นี่องค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมวรังสีนะครับท่านผู้ชมเป็นพระที่โอ้โห มีบารมีทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับมวลสารเหมือนกันเด้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมทำขึ้นมาคลิปที่ผมทำขึ้นมาจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับเผื่อมีพระที่ท่านชอบท่านก็มีโอกาสดิวก่อนใครเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับกราบสวัสดีครับ